ตูมเลยล้อตูมตูม ตูมตูม นะครับแม่ สาบเปลี่ยนน้ำให้ใหม่นะครับ ขัดให้ถ่ายน้ำให้ อันนี้ผมไม่ได้ทำเอง เพราะว่าไม่มีเวลา แม่เลยทำให้นะฮะ ไอห่านมีบุญ เป็นคนดูแลขนาดนี้ นะเปิดน้ำล้นไปหน่อย อ๋อ อ้าวตูดกระดก เล่นน้ำไปเลยน้ำสะอาดไป แม่อุตส่าห์ทำให้ นะครับ ครับ ไหนโรดำน้ำให้ดูหน่อยเร็วดำน้ำให้ดูหน่อย วุ้ม <laughs> น้ำร้อนเปล่า น้ำอุ่นๆนะฮะ พอได้ มาขึ้นมา โอ้โห อ่ะโดดน้ำไป ตูม น้องหัวแทกหัวแทก หัวแทก หัวชน ขึ้นมา โอ้โหบิน คอนี่เนี่ยต้องไปหาหมออีกทีแล้วแต่ช่วงนี้ไม่กล้าไปไหน อยู่แต่บ้าน โรคอะไรก็ไม่รู้ก้ม